สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบกับเหรียญชุดกรรมการกับรุ่นนี้เลยครับ รุ่นอะไรเนี่ยรุ่นอะไรเนี่ย รวยเมตตามหาบารมีครับโอ้โหชุดกรรมการรับภาษีเหรียญนะราคาจอง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับจำนวนการจัดสร้างแค่หกร้อยชุดเท่านั้นเมื่อกี้ผมแกะกันตรงนี้ครับแกะกันสดๆอยู่นี่หนึ่ง หนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุดรับพระสี่เหรียญมาดูกันเลยทั้งหมดเป็นลายเสือนะครับนี่ เป็นลายเสือเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์เดี๋ยวมาดูเหรียญจริงเลยครับวันนี้มาแบ่ง เอฟ ซี นิดๆหน่อยๆนะครับราคาไม่แพงแน่นอนใครเร็วใครได้นะครับนี่โอ้โหเขาจะซีลติดมาให้เลยครับนี่รวยเมตตามหามีรายการที่หนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดสอง และ เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสี่ อย่างนี้นะครับมาเดี๋ยวมาดูเหรียญแรกรายการที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ครับ นี่ โอ้โหเหรียญนี้นะมาดูกันครับ เจ็ดจุดหนึ่ง แกะเลยนะครับ มาดูกันสดๆเลย รายการที่ เจ็ดจุดหนึ่ง เป็นโอ้โห โอ้โหสวยอ่ะโอ้โห เป็นเหรียญพิมพ์เต็งองค์ลายเสือนะครับอันนี้เป็นลายเสือส้ม โอ้โหงานหน้ากากเนื้อปากก้านะครับข้างหลังข้างล่างเป็นอย่างนี้ข้างหลังก็จะเป็นไก่นะครับโอ้โหหมายเลขสาม เก้าสามโอ้โหสร้างแค่โอ้โห ต่อโค้ดด้วยนะครับนี่ต่อโค้ดตรงนี้ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับเลขโค้ดอยู่นี่โอ้โห ถือว่าชัดเจนครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูขนาดของเหรียญหน่อย เดี๋ยวขนาดของเหรียญนะครับ ขนาดของเหรียญเดี๋ยวมาดูกันเลยอ่ะไม้บรรทัดผมไปไหนแล้ว ไม้บรรทัดผมอยู่นี่มาดูขนาดของเหรียญนะครับ ขนาดของเหรียญ อยู่ที่ สองจุดสาม เซนนะครับ ความยาวน่าจะประมาณสี่ส่วนใหญ่ตรงนี้นี่ประมาณ สามจุดเก้า ครับความยาวที่ประมาณ สามจุดเก้า นะครับ โอ้โหนี่คือเหรียญแรกนะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง เป็นเนื้อปากก้า ลงยาลายเสือส้มนะครับแล้วก็หน้ากากทองทิพย์ครับต่อไปครับ รายการที่ เจ็ดจุดสอง นี่ เจ็ดจุดสอง ครับโอ้โหซีลมาให้ด้วยนะ เจ็ดจุดสอง ครับลุ้นกันสดๆเลย เจ็ดจุดสอง โอ้โหลายเสือเหลืองครับลายเสือเหลืองหน้ากากทองทิพย์เช่นเดียวกันโอ้โหสวยนะ ดูครับลายเสือเหลืองนะครับนี่ลายเสือเหลืองโอ้โหหน้ากากนี่ชัดทุกอนูนะครับ ลงยาแบบขุดด้วยนะครับนี่ลายเสือเหลืองหน้ากากทองทิพย์หมายเลขเอ้าเอาแล้วไงเอาแล้วไงได้เลขหนึ่งหกแปด <laughs> โอ้โห ได้เลขหนึ่งหกแปดต้องคนจะรวยช่วยไม่ได้จริงครับนี่ครับ โอ้โหได้เลขหนึ่งหกแปดเลยโอ้โห สงสัยคนจะรวยถ้าได้เลขหนึ่งหกแปดครับมีคนตั้งรับหนึ่งหกแปดด้วยเอาไปครับต่อไปครับรายการที่ เจ็ดจุดสาม ครับ รายการที่ เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดโอ้โหลายเสือขาวโอ้ลายเสือขาวนี่สีตัดเลยครับนี่ครับ ลายเสือขาวหน้ากากทองทิพย์เหมือนเดิมนะครับเป็นเนื้อปากก้าทุกเหรียญนะครับหมายเลขหนึ่งห้าศูนย์อ้าวสุดท้ายเป็นลายเสืออะไรเนี่ยสุดท้าย รายการที่ เจ็ดจุดสี่ นะครับ ราคาจอง หนึ่งพันห้าร้อย บาทโอ้โหรับสี่เหรียญนะครับ รับสี่เหรียญเป็น โอ้โห ลายเสือดำแล้วกันอ่ะ ลายเสือดำแล้วกันโอ้โหนี่ครับ ลายเสือดำแล้วกันนี่ครับโอ้โหหมายเลขสามศูนย์สองนะครับ รุ่นนี้ใครจะเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้ที่ผมแบ่งปันที่เฟซเอ็มสายบุญได้เลยนะ ราคาแบ่งปันตอนนี้จัดไปที่หกร้อยบาทเลยแล้วกันเอาจัดไป หนึ่งพันห้าร้อย เหลือหกร้อยโอ้โหสุดยอดนะเอาไปครับใครสนใจก็ ฝากกดติดตาม เอ็ม สายบุญด้วยนะครับสนใจก็ติดต่อที่เฟซ เอ็ม สายบุญได้เลยขอให้ท่านเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ